สวัสดีค่ะเพื่อนๆและท่านผู้ชมวันนี้ช่องน้องบิกิน Channel นะคะ จะมารีวิวนี่ค่ะ แมงกะพรุนหัวกระสุน ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดของพันท้ายนะคะ ทั้งหมดนี้เท่าไหร่คะแม่
แม่สั่งมาครึ่งโล ครึ่งโลได้ 4ตัวตัวใหญ่นะคะ200กว่าบาทเดี๋ยวมาดูดิ
อุ๊ย
ตัวใหญ่มาก
หอมมากเลย
อ่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยขอโทษค่ะ
เริ่มกินตัวนี้ก่อนไหม
อ่ะหนูจะกินตัวไหนกินเลยลูก
ตัวนี้เพราะว่ามันดูเล็กก่อน นี่อันนี้น่าจะเป็นหัวกระสุนนะคะ เช็ดน้ำแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เพราะว่าเราเพิ่งต้มนะคะเพิ่งต้มเมื่อกี้เลย
เพราะว่าเราแช่น้ำเอาไว้24ชั่วโมง
ตั้งแต่เมื่อวานตอนประมาณบ่ายๆเราลองชิมแบบเปล่าๆก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะลองตรงหัวกระสุน
ตั้งแต่เมื่อวาน 10 โมงครึ่ง
จืด ไม่เค็มอร่อย กลิ่นแปลกๆอุ๊ย
หนูตะแคงน้ำจิ้มก็แม่บอกให้เทเต็มๆไงเออ แม่บอกให้เทเต็มๆหนูก็ไม่เท
กินไม่หมดแม่
อ้าว น้ำจิ้มเผ็ดไหม เสียงกรุบมาก ไหนเคี้ยวกรึบๆดิ น้ำจิ้มเผ็ดไหมคะลูก เออนิดนึง
มันแตกเนาะ
สุกไหม
เปรี้ยว
สุกไหมสุกใช่ไหมเพราะเขาบอกให้ลวกแค่30วิ
ไม่จะรู้ได้ไงว่ามันสุกไม่สุก
ก็ถ้าเกิดไม่สุกมันก็จะแบบเหมือนมีกลิ่นคาวๆแต่ถ้าเกิดสุกกรอบๆเหมือนกับที่เมื่อวานนี้เราชิมอ่ะ เผ็ดเหรอ
เผ็ดอยู่นะ
อ๋อเหรอ ตอนแรกแม่จะยำปลาร้าดีไหมเพราะเมื่อวานเราเพิ่งกินส้มตำไปแล้วก็
แต่ว่าปลาร้าหมดอายุค่ะ เลยไม่ได้ทำเลย
ไม่ตอนแรกแม่จะซื้อมาใหม่ไง แล้วก็เอ้ยเพิ่งกินส้มตำปูปลาร้าไปเมื่อวานก็เลยเออไม่กินดีกว่าแค่ลวกอย่างเดียว อ่ะไหนลองรีวิวอีกคำหนึ่ง
แต่เราจะลองตรงนี้นะคะ
ฟันแตก
กรุบมาก
จิ้มน้ำจิ้มเนี่ยจิ้มน้ำจิ้มอีกทีนี่
พอแล้ว
โอ้ย
แต่ว่ามันก็ อันนี้เราบังเอิญเจอในเก๊ะนะคะ โอ้ my god แซ่บ กดแค่นิดเดียวก็กรอบนะคะ ตรงจริงๆนะคะ ถ้าเราจับแบบมันจะดูเหมือนไม่กรอบมันจะคล้ายๆแบบ เด้งๆเหมือนวุ้น แต่ว่าจริงๆกินแล้วมันกรอบมาก จริงๆจะกินแบบดองซีอิ๊วค่ะ แต่ว่ามันแพงมากแพงแบบ ค่าส่ง1,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยโอ้โหไม่ไหว ส่วนตัวไม่ค่อยกินน้ำจิ้มซีฟู้ดเยอะมากแต่แม่แนนอะชอบมากแบบ อย่างเงี้ยแบบตักขึ้นมาแบบ เยอะมาก ดูดิเนี่ยมันเหมือน แมงกะพรุนเวลาเราไปเจอตามชายหาดที่มันนอนตายอยู่ข้างบน
อันไหนกินอีกคำหนึ่งเร็วอ่ะกินอีกคำหนึ่งจิ้มจิ้มนิดนึง
จริงๆมันหอมมากเลยนะ
เออ
นิดนึงพอนิดนึงพอ
เดี๋ยวแม่จะได้กินมั่ง
หอมมาก
โอเคค่ะ
ว่าค่ะ
คลิปหน้าติดตามน้องบิกินนะว่าจะรีวิวอะไรนะคะ กดไลค์
เคี้ยวก่อน หนูจะเคี้ยวแบบ ไม่ว่าเคี้ยวเร็วไม่ได้เพราะหนูเพิ่งไปถอดฟันมา เจ็บเหงือกอยู่ มีผลไม้ด้วย ใช่ค่ะ
ฝากเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องน้องบิกิ Channel ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ